สำหรับเรื่องราวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีหลายๆคนเข้าไปชมแล้วก็ไปคอมเมนต์กันจำนวนมากเลยนะคะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเขาพาน้องแมวไปทำหมันหลังจากไปทำหมันพาน้องแมวกลับบ้านค่ะพอพากลับบ้านเท่านั้นแหละน้องแมวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะเป็นเรื่องราวของน้องแมวที่ชื่อว่าเจ้าโกมะค่ะก็คือว่าเจ้าของเนี่ยเขาก็มาโพสต์เล่าเรื่องราวแล้วก็มีการโพสต์คลิปด้วยนะคะผ่านทาง X หรือว่า Twitter ค่ะเล่าให้ฟังว่าตัวของเขาเนี่ยพาเจ้าโกมะไปทำหมันหลังจากนั้นก็พักฟื้นที่โรงพยาบาลสัตว์หนึ่งคืนแล้วก็ไปรับกลับบ้านค่ะหลังจากไปรับกลับบ้านค่ะเจ้าโกมะเขาเปลี่ยนไปค่ะยอมอยู่ในกรงอย่างเชื่อฟังอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่แทนที่เขาจะร้องเหมียวเหมียวเหมือนแมวปกติเนี่ยเจ้าโกมะกลับยืนเห่าเหมือนหมาทั้งวันเลยค่ะแล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมเหมือนกับหมาเข้าไปทุกทีทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะคะน้องก็เป็นเหมือนแมวปกตินั่นแหละค่ะงานนี้นะคะหลังจากมีการเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาแซวกันเพียบเลยค่ะว่าน้องเนี่ยอาจจะไปเจอพี่หมาที่โรงพยาบาลสัตว์สอนวิชามารมาหรือเปล่าหรือบางคนก็บอกว่ายินดีกับเจ้าของด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เจ้าโกมะได้เรียนรู้ภาษาที่สองมาแล้วนะคะนอกจากจะเป็นแมวก็สามารถพูดภาษาหมาได้ด้วยค่ะซึ่งหลังจากคลิปนี้มีการเผยแพร่ออกไปนะคะก็ได้รับทั้งความสนใจแล้วก็ทั้งความเอ็นดูนะคะจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตเนี่ยเป็นจำนวนหลายแสนเลยละค่ะ